ส่องของรับขวัญน้องยูจินรับทรัพย์หนักทองมาเป็นเซ็ตอู้ฟู่มาก ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามียิวฉัตรมงคลที่วานนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 65 เจนนี่ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกตั้งชื่อน้องยูจิน และได้เผยโฉมหน้าน้องยูจิให้ได้ชมกันไปแล้วล่าสุดเพจ Facebook น้องยูจินได้โพสต์คลิปนอนหลับปุ๋ยโดยมีพ่อยิวกำลังนั่งอุ้มกล่อมอยู่ พร้อมระบุแคปชั่นป๊าป๊าคลั่งรักน้องยูจินไม่ไหว ในขณะที่ทางด้านเจนนี่ได้แชร์โพสต์และระบุข้อความว่า ฝากเพจน้องยูจินฉัตรชนกสมแก้วไว้ดูความน่ารักของน้องยูจินกันด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าโมเมนต์นี้คุณพ่อคุณแม่คลั่งรักลูกหนักมากนอกจากนี้เราก็ได้ตะลึงตากับของรับขวัญต้อนรับลูกสาวทั้งเซ็ตทองแบบจัดเต็ม มีสร้อยที่สลักว่า ลูกสาวป้ายิวและมีกำไลข้อมือและข้อเท้าเอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมความน่ารักกันเลยจ้า